Three, two, one.
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Bas Fam Car นะครับ และวันนี้ผมจะพามารีวิว รถพิเศษคันนี้นะครับ Everest Sport บวกแพ็กเกจ หกหมื่น บาท Everest ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นนะครับ แพ็กเกจเพิ่มอีก หกหมื่น บาทนะฮะ ได้หน้าตาหล่อๆแบบนี้เลยนะฮะ กระจังหน้านี่สีดำครับ แบบนี้เลยเป็นฮันนี่โคม บวกแพ็กเกจมีอะไรเพิ่มขึ้นมา นี่ฮะ นี่ตัวสปอร์ต กล้องรอบคันนะครับ กล้องหน้ากล้องข้าง กล้องซ้าย กล้องขวา รอบคันเลยทีนี้นะฮะ อันนี้เลยเซ็นเซอร์ด้านหน้าฮะ นี่ มาแล้วเซ็นเซอร์ด้านหน้า นี่ครับ มีสี่จุดตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ อ่า ตัวอักษรอะคริลิก Everest ลอยขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ไฟหน้าตัว C Daytime Running Light อยู่ใน Everest Sport เรียบร้อยนะครับ เหมือนตัวท็อปเหมือนกันเลยนะครับ เหมือนตัว สี่คูณสี่ Everest เหมือนกันนะครับ ตัวนี้มีตกแต่งเพิ่มเติมก็คือ wrap หลังคาสีดำแบบนี้เลยฮะ สวยๆเลยสลับขาวดำแบบนี้ครับ เท่ๆ ตามความนิยมกันเลยนะฮะ อ่า ต่อมานะครับ มาดูแม็กนี่ ถ้าตัวสปอร์ตจะเป็นแม็กสีดำแบบนี้นะฮะ ดูให้ดีนะฮะ ดูให้ชัด นี่คือตัวสปอร์ต ชุดตกแต่งนะฮะ จะเป็นสีดำแบบนี้รอบคันเลย รวมกับล้อแม็กสีดำแบบนี้ด้วยนะฮะ หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ สกรีนคำว่าสปอร์ตด้านข้างอะคริลิกสีดำเนียนๆสวยๆแบบนี้ อ่า นะฮะ แล้วก็ตัวสปอร์ตสังเกตได้อย่างนึงก็คือกระจกจะเป็นสีดำแบบนี้นะครับ แล้วก็รวมด้วยมือจับสีดำสวยๆแบบนี้นะ มาในตัวสปอร์ตดุๆเท่ๆกันเลยนะครับผม นี่ ต่อมานะฮะ มาดูด้านใน นี่เลยฮะ ให้ดูกันเลย อันนี้รถส่งมอบลูกค้านะครับผม นี่เลย อ่า ตัวนี้เป็นตัวบวกแพ็กเกจเพิ่มขึ้นอีก หกหมื่น บาท เท่านั้นเองนะครับ ได้ ความสุดยอดแบบตัว สี่คูณสี่ Everest สวยๆอย่างนี้เลยนะฮะ แล้วก็เบาะจะสกรีนคำว่า สปอร์ต อยู่ตรงนี้ฮะ อาจจะมองไม่เห็นมืดๆหน่อยนะ สกรีนคำว่า สปอร์ต ตรงนี้นะครับผม อ่า ต่อมาเรามาดูด้านท้ายกันนะฮะ นี่ไฟ แอล อี ดี แบบนี้เลยฮะ สีแดงเต็มระบบฉูดฉาดขับกลางคืนน่ากลัวแน่นอนนะฮะ เหมือน รถแบบนี้เลย นึกว่ารถยุโรปนะฮะ ฝั่งยุโรปเลยนะครับผม สีไฟแบบนี้เป็นหลอด แอล อี ดี โคมแบบนี้เลยนะครับ และหลังคาสีดำทำให้ตัดกับสีขาวนะครับผม ที่ปัดกระจกหลังนี่ เป็นอย่างนี้นะฮะ และความ แบบว่ามี texture ของ Everest ลูกเล่นเขานะ เรามาสังเกตตรงนี้ จะเป็นรูปภูเขานะ อ่า แล้วก็ด้านนี้ จะเป็นรูปเมือง เป็นเห็นไหม เป็นตึกเป็นอะไรอย่างนี้ฮะ สื่อให้เห็นถึงความว่า ใช้ในเมืองก็ได้ออกต่างจังหวัดก็ดีนะครับผม ต่อมาฮะเรามาดูฝั่งนี้กันเนี่ยเราผมจะพามาดูscope ด้านข้างกว้างๆกันว่า Everest Sport ความสวยงามเป็นอย่างนี้นะครับ Everest Sport ตัวนี้นะฮะถ้าไม่อยากไปกระโดดไปถึง สี่คูณสี่ แบบวัยรุ่นแบบขับแบบเท่ๆหล่อๆ Everest Sport ตัวนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าครับในการซื้อไปใช้งานนะครับผมบวกแพ็คอีก หกหมื่น บาทอ่าทำให้เหมือนตัวท็อปทุกอย่างนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่อันนี้ใส่เป็นคิ้วกันสาดแบบนี้ เขียนว่า All New Everest นะฮะแบบนี้นะครับ สวยมากนะครับผม ครอบด้านข้างเนี่ยยังเป็นสีดำคำว่าเทอร์โบนะครับผม ส่วนหน้าจอตัวนี้ในการโหมดการขับขี่ก็มี สี่ โหมด อ่ะเหมือนปกติเลยครับผม อ่า นี่อีกอย่างหนึ่งที่ยังไม่ได้สังเกตก็คือ สัญลักษณ์ Ford จะเป็นสีโครเมียมแบบครอบไปอย่างนี้เหมือนสีชาครับ เนี่ยดูความพิเศษของ Everest Sport นะครับ และขอย้ำอีกทีหนึ่งราคา Everest Sport ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นสี่พัน บาท เท่านั้นนะครับ บวกแพ็กเกจอีก หกหมื่น บาท ได้แบบที่ผมบอกอย่างนี้เลยนะฮะ กล้องรอบคัน แล้วความพิเศษก็คือไม่ใช่ได้แค่กล้องรอบคันแค่นั้นครับ ได้เป็น Adaptive Cruise Control Stop and Go นะฮะ Lane Keeping ได้มาด้วยนะครับผม และอีกอย่างตัวนี้นะฮะมีตะขอลากจูงด้านด้านล่างแบบนี้เลย ติดมากับคัสซีรถนะฮะแบบนี้เลยไม่ต้องไปแต่งเพิ่ม ชุดแต่งสีดำแบบนี้สังเกตได้ง่ายมากคือนี่คือสปอร์ตนะครับ ไฟ Daytime Running Light ขึ้นมากลางคืนก็หล่อแล้วนะฮะถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Bas Fam Car ด้วยนะครับคลิปต่อไปผมจะมารีวิวอะไร เดี๋ยวมารอชมกันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ